สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับพอกันมื้อนี้มาชวนญาติพิณพี่น้อง ฝึกดีดพิณ เพลง ฟ้าไกลดิน ครับของคุณแดงจิตรกรเพิ่นร้องเอาไว้เนาะครับ ซึ่ง เฮามาฝึกมื้อนี้เป็นท่อนขึ้นหรือท่อน intro เนาะครับ มาเคียงสายกันเลยครับก่อนอื่น A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมี ร่วมเป็นมีลามี ครับ ผมสีขอเล่น นำลองไปก่อนจักรอบนะครับ พอเป็นแนวทางในการฝึกเนาะครับ ท่อนขึ้นเพลงฟ้าไกลดินของคุณแดงจิตรกรเพิ่นร้องเอาไว้เนาะครับ เอามาอีกเทื่อนึงครับ ประมาณนี้ครับ มา เข้ามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับผม แถวแรกครับ โดทีโดแถวข้อกลางครับ โดทีลามี โดทีลามี ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ เลมีซอนลา ครับ เริ่มแถวแรกครับ โดทีลามี เลมีซอนลา ครับ ต่อไปแถวที่สามทีซอนทีลาซอนมี เอาแถวหนึ่งไหมครับ โดทีลามี เลมีซอนลา ครับ แถวสามทีซอนทีลาซอนมี ครับ เฮาเอา1 2 3ต่อกันครับ ครับธรรมดา1 2 3 2กับ3นี่มันต่อกันผมเห็นว่ามันเป็นแต่ฝึกยากมันยาวผมก็เลยตัดออกให้มันเป็น1 2 3นะครับมาเริ่มใหม่ครับเอา1 2 3ครับ อีกเทื่อหนึ่งครับ สองกับสามนี่มันสิต่อกันวันนะครับ บาดที่นี่เฮามาเอาแถวที่สี่บาดนี้ ซอนเลมีซอน แถวที่ห้าครับ ซอนมีเลโด ครับ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อกันครับ ครับ ต่อไปแถวที่หกครับ เลที เล ที ลาสายเป่า แล้วก็มาซอน ซอนสายสามช่องสามครับ มันก็สิเป็นเลทีลาซอน ครับ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ เลทีลาซอนแล้วเนาะครับ บาดนี้แถวสุดท้ายแถวที่เจ็ดครับ ลาที ลาทีโดเล ลาสายสอง แล้วก็ที ลาที ลาที โดเล เอาไหมครับ ลาที ลาที โดเล แถวที่เจ็ด แถวสุดท้ายครับ แล้วก็เล เล สี่เทื่อครับ เล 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 เอาไหมครับ เลที เลทีลาซอน ลาที ลาทีโดเล เล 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 ครับ จบครับ บัดที่นี่เฮามาทบทวนตั้งแต่แถวที่หนึ่งฮอดแถวที่เจ็ดเนาะครับ เอามาต่อกันบัดที่นี่ ครับ กะประมาณนี้ครับ สั้นๆ ครับ ผมกว่าสิคือเจ็ดแถวนั่น ผมย้านมันยาวโพดครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างหม่องตอบคอมเมนต์นะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอาครับ ผมขอแนะนำว่าให้เฮาเข้าไปใน YouTube ฟังเพลงฟ้าไกลดินนะครับ มันสิได้สำเนียง คันเฮาบ่ทันได้สำเนียง เฮาไปฝึกได้คือกัน มันหังได้ช้ากว่าว่าดอกครับ มาอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะครับ ฟ้าไกลดิน ท่อนขึ้นเนาะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาอีกเทื่อหนึ่งครับผม ช้าๆ เนาะครับ ครับผม ผมขอแนะนำว่า แคปหน้าจอแล้ว ให้ฟังดูๆ ฟังจนจำได้ จนร้องได้แฮ่งดีคักครับเนาะ อันนี้เป็นเพียงแต่แค่ท่อนขึ้นเนาะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ สำหรับวิดีโอของผมบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึก บางท่าน ญาติพิณบางท่านก็อาจสิได้แล้วนะครับ เพลงนี้ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ ได้แล้วก็ผ่านไป ผู้บ่ทันเป็นเฮาก็มาฝึกไปนำกัน ฝึกไปพร้อมๆ กัน บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ สำหรับวิดีโอของผมทั้งหมดที่มีอยู่ 300 400 วิดีโอครับ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า สุทัศน์ ศรีวัฒนา สุทัศน์ ศรีวัฒนานี่เป็นชื่อผม เป็นช่องของผม ช่อง YouTube เบิ่นดอกครับ เฮาสามารถเลือกฝึกได้ตามใจมักตามใจชอบ มีตัวโน้ตให้ฝึกได้ อาจสิเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฝึกพิณหรือหัดพิณ สำหรับผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็น ก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น ทบทวนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น เป็นหลายคนแล้วครับ คันเฮาถืกใจก็กดถืกใจ การกดถืกใจก็เป็นการให้ขวัญกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ แล้วกดติดตาม การกดติดตามก็เพื่อว่าถ้ามีคลิปต่อไปหรือวิดีโอต่อไป หรือข่าวสารใหม่ๆ จากผมก็สิมาขึ้นโทรศัพท์ของท่านเลย โดยบ่ต้องไปค้นหาให้มันยากนะครับ นี่คือข้อดีของการกดติดตาม แล้วการกดแชร์ การกดแชร์นี่เป็นการให้ผู้อื่นรู้จักนำ ว่า เออ เฮาดีดพิณเป็นแล้วล่ะติ ว่าซั่น ว่า เออ หรือได้ลายนี้มาแล้ว อยากเอาไปให้หมู่ให้พวกฟัง ให้ฝึกนำกัน เว้าง่ายๆ ว่า เป็นวิทยาทานให้คนอื่นนำครับ เป็นกุศลนะครับ ผมก็คิดพ้อตั้งแต่ผมเกษียณออกมาใหม่ๆ มีพิณแล้วดีดบ่เป็นครับ ก็เลยถามลูกถามหลาน เฮ็ดจั่งใดสิดีดเป็น เขาก็บอกว่าแนะนำเข้ามาใน YouTube หาครูบาอาจารย์ใน YouTube กะเป็นบุญเป็นคุณอยู่ดอกครับ อยู่ใน YouTube ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่เพิ่นลงสอนใน YouTube ผมก็ศึกษานำเพิ่นหลายเติบ ทุกท่านที่ผมได้ศึกษานำเพิ่น เขียนเอาโน้ตเอาหยังนำเพิ่น นั่นแหละครับ คือครูบาอาจารย์ของผมล่ะ หลังจากที่ผมเขียนเอาแล้ว มาฝึกแล้ว ผมก็เอามาลง YouTube เอามาให้เพื่อนร่วมทางผู้บ่ทันได้เห็น หรือว่าเห็นแล้วก็ผ่านไป ผู้บ่ทันได้ฝึกลายนี้เพลงนี้ เฮาก็มาฝึกนำกันไป บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์ เป็นการชวนกันมาฝึกครับ สำหรับวิดีโอของผมคลิปนี้นะครับ บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีก ผมก็ฝึกอยู่คือกันวันเถาะ ออกจากคลิปนี้ ผมก็ไปหา ไปคลิปหน้าไปฝึกอีก ฝึกได้ ผมก็เอามาลงครับ เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย คิดแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานี่ เอาตัวโน้ตมาฝากญาติพิณพี่น้องทุกท่าน มาร่วมกันฝึก บ่ให้มือเหงาวันเถาะครับ ฝึกดูๆ เป็นหยังยังอยากให้ฝึกดูติ ฝึกจนบ่ต้องเหลียวเบิ่งพุ้นล่ะ คันเฮาเล่นพิณได้โดยบ่ต้องเหลียวเบิ่ง นั่นคือนิ้วมีตา คำว่านิ้วมีตานี่ เขาสิไปของเขาเอง คลำไปหาโน้ตของเขาเอง โดยเฮาบ่ต้องเหลียวเบิ่ง อันนั้นคือคำว่านิ้วมีตา เป็นความใฝ่ฝันของคนหลายคน รวมถึงผมนำนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม โชคดีครับ